เพื่อภาพที่สวยงามพร้อมเพรียงนะคะ ใครนั่งชันเข่าไม่ได้ขัดสมาธิได้นะคะ การถ่ายภาพของเรานะคะ ภาพแรกนะคะจะเป็นการเงยหน้าขึ้นมองโดรนนะคะอ่าและก็ยิ้มสวยๆนะคะ เป็นภาพแรกที่เราจะถ่ายภาพร่วมกันนะคะสำหรับตากล้องนะคะที่ถ่ายภาพ portrait เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอความร่วมมืออยู่ตามขอบแผนที่ประเทศไทยให้หน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะถ่ายภาพเป็นเลข เจ็ดสิบสอง หลักนะคะอ่าถ่ายภาพ portrait เสร็จหรือยังคะอ่าแผนที่ประเทศไทยนะคะจะเป็นสีเหลืองนะคะ สวยงามมากค่ะ ประจำจุดนะคะ ตากล้อง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งอ้วนๆนะคะแป๊บนึงค่ะอ่าอย่าพึ่งอ้วนๆนะคะอ่าสวยงามมากค่ะ ตอนนี้แผนที่ โอเค ตากล้องบอกว่า เงยหน้าขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้นมองโดรน โดรน โดรนอยู่ไซโอ้ย ไม่กะไม่สูงมากนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มันกลมกลืนกับใบไม้นะคะ โดรนเนี่ยโอ้ยอ่าหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ ค้างไว้นะคะอ่าทางท่านประธานนะคะ ชูต้นไม้นิดนึงได้ไหมคะท่าน ไม่ไม่ได้ใช่ไหมคะหนึ่งสองสามค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ อีกภาพหนึ่งค่ะ ยกแขนขึ้นค่ะ มือขวานะคะ ชูมือขึ้นกำกำปั้นอ่าได้ไหมคะตากล้องคะอ่าเราจะถ่ายภาพแผนที่ประเทศโอ้สวยงามมากเลยค่ะ แผนที่ประเทศไทยแล้วก็เลขเจ็ดสิบสองนะคะ อยู่กลางแผนที่ประเทศไทย หนึ่งสองสามเฮ้ขอบคุณมากค่ะโอ้โหสวยงามมากเลยค่ะอย่าเพิ่งลุกค่ะอย่าเพิ่งลุกค่ะ ปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะ ปลูกต้นไม้กันก่อนนะคะขอขอบพระคุณนะคะทางด้านท่านที่จับต้นเหลืองเชียงรายนะคะประจำต้นเหลืองเชียงรายนะคะก็ปลูกปลูกให้หน่อยนะคะอย่าลืมนะคะว่าเทียบต้นให้หน่อยเนาะว่ามันไม่ให้มันหล่มนะคะถมดิน